สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 18 นะครับ 18 ธันวาคม พ.ศ. 64 นะครับผม มาชมเด็ดๆ จากช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผม ไปฟังกันจากทางช่องครับผม ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดโนนจำปานะครับ นี่มาบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ จุดธูปเสี่ยงทายนะครับ สิได้ตัวเลขตัวใดนะครับ ครับผม ไปรับชมรับฟังกันครับผม
มานะคะ นางนางลอยเอาดอกไม้มาเลย แต่งขันมา แต่งขันนิมนต์ตัว นิมนต์ปู่นะ แม่นาคน้อย โอ้
จุดธูปขอโชคขอลาภเด้อพี่น้องเอฟซี มาลุ้นไปนำกัน ว่าสิเป็นเลขเด็ดตัวใดนะครับเนาะ
ลุ้นไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเอฟซีนะคะเนาะ ค่ะ แตงโมพารวยก็ขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวย
มาบอกปู่กับย่านี่แหละ ขออนุญาตสถานที่ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นะโม ที่มีเจ้าที่สถานที่ของเจ้าค่ะ ขออนุญาตบาดคำนี้ มีปู่ตา ปู่ชีปะขาว จะพามาเยี่ยมสถานที่ขององค์ปู่พญานาค อาจารย์พระศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ขันนิมนต์นะลูกเนาะ สิจุดธูปเอาเนาะลูกเนาะ ถามว่าธูปมีเจ็ดดอกแม่นบ่ลูก สิให้เอาดอกใดเนาะลูกเนาะ เอาดอกที่สามลูก
ดอกที่สาม
ดอกที่สาม
มีเจ็ดดอกนะคะ ปู่เลือกดอกที่สาม
ด้านซ้ายลูก
ด้านซ้าย ด้านซ้ายทันที
หนึ่ง สอง สาม นี่เลยลูก
ใส่จาน
จุดเลยลูก ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาว พร้อมทั้งองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชแห่งเมืองบาดาล พร้อมทั้งปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา อยู่สถานที่แห่งนี้ ลงมาเป็นสักขีพยาน ลูกหลานได้มาขอพร ร่วมรำถวายนะลูกเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิปรากฏให้เห็นเด้อลูกเด้อ แต่ต้องรำถวายก่อนลูก ไปกราบปู่กับย่าก่อนเด้อลูกเด้อ ไปกราบปู่ย่าลูก เดี๋ยวสิมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นนะลูก ไปกราบปู่ ไปกราบย่านำแม่
ปู่โสมย่าสอนเนี่ย
เออ ไปกราบปู่โสมย่าสอนนำ
ไปกราบปู่กันนะครับเนาะ บัดนี้เนาะ สิพาไปกราบปู่เด้อพี่น้อง FC ครับผมครับ ครับ
ขอพรจากปู่จากย่า มาชมมาถวายปู่ ปู่ชีพขาวพามา ลูก
ก็เป็นบรรยากาศที่
กินหลายเนาะ คนบ่กิน กินหยังอยู่ คือเลข 13 ไม่ใช่สั่ง
ตอนแต่นอกพี่น้องเอ้ย
นี่แม่ยังให้เพิ่นมาซองให้อย่าเฝ้าไปสู้บ่ปู่ให้เราแล้วให้เลขติ
13 นะครับ
เนี่ย
แม่ครูเห็นเลข 13 อยู่มือ
13
ปู่นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งเกียรติแต่ว่าเขาต้องเบิ่งทางนี้
อยู่มือปู่โสมนะครับเด้อ เห็นเป็น 13 นะครับ
โ
อ้ อีหลีตัวนี้มาาด
ป้ ปาดโทษ ปาดโทษ
เห็นบ่ มัน 13 บ่
เออ นี่อยู่มือนี่
13 นะครับเนาะ จดไว้ครับเด้อ จดไว้เลยครับเด้อ
13 13 13 อีหลีกัน
แม่นบ่ แม่นผู้ใดเห็นคือกันบ่
จ้ะ แม่นบ่
นั่นล่ะ เป็นเกินเดินอยู่ว่ามันนี่ที่เพิ่นอยากให้
เห็นไหมคะ 13 นะคะ อู้ คือ
มือเกิ่งเลย อยู่ปู
ลงอะไร เป็นหม้อ
เป็นยังไง เป็นยังค่ะ
13 13
ที่ได้เห็นคือกัน
การยิ้มมาเข้าไปไหม ไหน ส่องดูสิ 13
แล้วเนาะ ลูกหลานก็สิได้มาร่ำถวายปู่ย่า
ปู่โสมเพิ่นอาจให้โชคให้ลาภลูกหลานนะครับเนาะ
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศวันที่ 18 นะครับเนาะ 18 ธันวานะครับ ไหว้ปู่โสมย่าสอนเฮานะครับเนาะ เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ ครับ เฮาสิได้ตัวเลขเด็ดๆ แบบใดนะครับผม มาฟังกันจากทางช่องนะครับเนาะ ทางช่องก็สิได้ถ่ายให้พี่น้อง FC ได้ฟังกันนะครับเนาะ สิได้ตัวเลขเด็ดส่ำใด
อยู่นี่ 310 นี่แหละ
โอ้ เลขเด็ดมาเลยครับ 310
อยู่ตรงกันกับมือปู่โสมย่าสอนนะครับเด้อ
ครับ 310 นะครับเนาะ
เลขธูปเลขเทียนนะครับเนาะ
310
ยิ้มถ่ายคักๆ กันนะครับเด้อ
ตรงเป๊ะเลยครับ 310 แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง FC ครับผม 310
310 นะครับดูครับ
เฮาสิได้รวยๆ เรื่อยๆ ไปนำกันนะครับเนาะ
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ อยู่
เลขธูป 3
ของปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมานะครับ
3 มาอีกแล้วครับงวดนี้
ธูปขอโชคขอลาภ
ครับ เฮาสิได้รวยๆ ไปนำกันนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปนำกันนะครับเนาะ ปู่เฮาอาจเพิ่นสิให้โชคให้ลาภลูกหลาน ก็ติดตามรับเบิ่งรับชมไปพร้อมๆ กันกับทางช่องยิ้มละรวยนะครับเนาะ
ครับ เด็ดๆ เลยครับผม
310 ค่ะ ก็ตรงกับที่หลังมือปู่นะคะเนาะ
ครับ
ปู่องค์ย่าค่ะ ปู่โสมย่าสอนค่ะ
ขออนุญาตสถานที่ นี่ล่ะ ลูกหลานสิได้ไปรำถวายปู่ย่าเด้อบาดนี้
13 ค่ะ
มีโชคมีลาภ
แคปภาพ แคปภาพ
ขอพรจากปู่จากย่านั่นล่ะ ขอให้ลูกหลานผู้ข้าได้พาหมู่สร้างเด้อปู่ย่าเอ้ย
13 เนาะ คักเลย
สวยเลยครับ เลข 13 สวยเลย
ได้สร้าง ได้ให้โปรดภัยได้ตรงๆ โลด เพราะว่าผู้ข้าก็สิได้พาเพิ่นสร้างเมืองนรกสวรรค์
โอ้ ของน้องหญิงนี่งามเลยครับ
เด้อปู่เด้อ
ชัดๆ เลย
ให้เห็นให้ชัดเจน ให้ลูกหลานเอฟซีสายบุญ
แดงจึ่งขึ่ง
ปู่ย่านั่นล่ะ ให้ได้ซอยกันสร้าง
ครับ แม่ครูก็เห็นเลข 13 เนาะพี่น้องเอฟซี อย่าลืมเขียนไว้เด้อครับเด้อ กะตรงกับอายุเสี่ยเอก 31 ปีนะครับเนาะ <laughs> อายุ 31 คนฝันเกี่ยวผมหลายนะ ครับ ไปจับไปหาไว้เด้อพี่น้องเอฟซีครับผม สิได้รวยๆ ไปนำกันนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับเด้อ ครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันได้กันนะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ